สวัสดีทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่อง Banana Green Channel วันนี้มี 20 อันดับ EP 3 ไม้สกุล Dieffenbachia มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อันดับที่ 1 ต้นนางพญาหงสาวดีด่าง ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia dukensis variegate อันดับที่ 2 ต้นไม้เท้าใบ้ ต้นลิ้นของแม่สามี ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia overdadii อันดับที่ 3 ต้นเทพประทานพร ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia puertorico อันดับที่ 4 ต้นแสงจันทรา ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia tropicmaliense อันดับที่ 5 ต้นช้างอาบูฮาซัน ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia memoria crossii Fen อันดับที่ 6 ต้นช้างเผือก ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia balakinina อันดับที่ 7 ว่านนางพญาหงสาวดี ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia dukensis อันดับที่ 8 ต้นช้างเอราวัณ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia Janet Weiner อันดับที่ 9 ต้นเสือดาว ต้นช้างสามสี ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia boissieriegel อันดับที่ 10 ต้นเศรษฐีวินสันโบลิเวีย ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia bolivia อันดับที่ 11 ต้นคุ้มเศรษฐี ว่านนางคุ้ม ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia werneri อันดับที่ 12 ต้นสาวน้อยปะแป้งด่าง ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia maculata Bunting variegate อันดับที่ 13 ต้นดาวเจิดจ้า ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia Star Night อันดับที่ 14 ต้นกระทุงพรชัย ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia ไฮบริดกระทุงพรชัย อันดับที่ 15 ต้นนางพญาหงส์เหิน ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia rebecca อันดับที่ 16 ต้นกระทุงเพชรรัตน์ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia exotica อันดับที่ 17 ต้นช้างพลาย ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia aurantiaca อันดับที่ 18 ต้นกระทุงกิติศักดิ์ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia ไฮบริดกระทุงกิติศักดิ์ อันดับที่ 19 ต้นกระทุงขุมทรัพย์ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia เทสซัวเชส และอันดับที่ 20 ต้นเทพประธานพรด่าง ชื่อทางวิทยาศาสตร์ Dieffenbachia ปัวโตริโกวาเลเกต ก็จบไปแล้วนะครับ 20 อันดับไม้สกุล Dieffenbachia EP 3 หากชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย